ครับผมสวัสดีครับ ชื่ออาจารย์รัชนนท์ แย้มศรีนะครับ โปรแกรมนวัตกรรมการจัดการธุรกิจดิจิทัลนะครับ อยู่คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ วันนี้มาเป็นวิทยากรบรรยายในเรื่องของการดึงนะครับจุดเด่นของสินค้านะครับหรือจุดเด่นของตัวผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนที่อยู่ในอำเภอเชียงแสนครับ โอ้ณปัจจุบันสำคัญมากๆเลยครับในเรื่องของการดึงจุดเด่นเพราะหนึ่งนะครับผู้บริโภคที่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับเป็นผู้บริโภคที่อยู่ในโซเชียลทั้งหมดนะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในโซเชียลนะครับเพราะฉะนั้นชุมชนต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการดึงจุดเด่นทำไงให้สินค้าของเรามีจุดเด่นเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคสามารถตัดสินใจซื้อได้ง่ายนะครับอันนี้ก็ก็เป็นวิธีการที่มาแนะนำในชุมชนวันนี้ครับ จริงๆหาจุดเด่นมันมีหลักการแค่แค่ไม่กี่ข้อครับในเรื่องของการหาจุดเด่นตัวเจ้าของผลิตภัณฑ์เองต้องตอบคำถามได้ว่าสินค้าที่คุณผลิตหรือสินค้าที่คุณกำลังจัดจำหน่าย ทำไมลูกค้าถึงต้องเลือกซื้อผลิตภัณฑ์หรือตัวสินค้าของคุณทางทางที่มันมีรูปแบบหรือมีลักษณะสินค้าที่เป็นสินค้าชนิดเดียวกันคำถามพวกนี้นะครับชุมชนต้องดึงศักยภาพหรือดึงจุดเด่นหรืออะไรที่มันมีแตกต่างนะครับมีมีนอกเหนือจากคู่แข่งนะครับที่เขาไม่มีแล้วเรามีอันเนี้ยเราต้องดึงออกมานำเสนอเอามา present ในสื่อโซเชียลให้ได้ ถ้าเป็นสินค้าทั้งเรื่องของการวัฒนธรรมอันนี้คือง่ายเลยครับเป็นการเล่าเรื่องครับเล่า story เรื่องของวัฒนธรรมมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสินค้าบ้างนะครับสินค้าชิ้นนี้ไปเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตในพื้นที่หรือในท้องถิ่นยังไงบ้าง นะครับอันนี้เป็นในเรื่องของการเล่าเรื่องทำยังไงให้สามารถสื่อให้ผู้บริโภคหรือนะครับคนที่ต้องการตัดสินใจซื้อสินค้าของเราเนี่ยนะครับเขาเข้าถึงว่าเอ้ยสินค้าชนิดนี้ที่เขาผลิตมาได้นะครับมันมีรากเหง้ามาจากตรงไหนบ้าง นะครับหรือว่ามีวิธีการมีการสืบทอดมีกระบวนการมาจากตรงไหนอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับการนำเสนอของของตัวผลิตภัณฑ์มากกว่า